อีกเรื่องหนึ่งเป็นคุณป้าวัย 61 ปี เขาเก็บเงินซื้อรถป้ายแดงคันแรก หวังจะซื้อรถไว้ใช้ในการทำมาหากิน ถูกเซลล์หลอกสวมทะเบียนปลอมครับ เนี่ยมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันรอบตัวเราจริงๆนะฮะคุณป้ากาหลงยิ้มละไมอายุ 61 ปี พร้อมหลานชายแล้วก็หลานสาวมาด้วยเนี่ยนำเรื่องราวเข้าร้องทุกข์เพราะว่าถูกเซลล์ขายรถยนต์แห่งหนึ่งสาขาลำลูกกาคลอง2ติดป้ายแดงปลอมมานะฮะแล้วต่อมาถูกตำรวจทางหลวงอยุธยาเนี่ยจับกุมดำเนินคดี ข้อหาที่โดนคือปลอมแปลงเอกสารราชการนะฮะทะเบียนรถคือเอกสารราชการอย่างหนึ่งแม้ว่ามันจะเป็นเหล็กนะฮะมันไม่ได้เป็นกระดาษแต่ไอตัวเหล็กคือมันติดอยู่ที่รถแต่มันจะมีกระดาษเป็นทะเบียนอยู่ที่เก๊ะของรถคุณลองไปเปิดดูนะฮะ แล้ว ถูกจับติดคุกครับคุณผู้ชมเรื่องมันไปไกลขนาดนั้นไงต้องกู้เงินนอกระบบมาประกันตัวหลานชาย 100,000 บาทแล้วต้องจ่ายดอกเบี้ยถึง10%ต่อเดือน คุณป้ากาหลงเล่าแบบนี้ฮะย้อนกลับไปตุลาคมปี 2564 นำเงินเก็บทั้งหมดเลย 30,000 บาทไปดาวน์รถกระบะให้หลานชายอยากจะให้หลานนั้นใช้ประกอบอาชีพคือเป็นช่างแอร์ครับ นี่คือรถคันแรกของครอบครัวแล้วหลังออกรถเนี่ยเซลล์ติดป้ายแดงเจ้าปัญหาให้ไม่รู้ว่าเป็นป้ายปลอมซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูตามราคาแล้วรถนี้ไม่ควรจะมีป้ายแดงแล้วฮะรถนี้ควรจะเป็นป้ายขาวได้แล้วเนี่ยครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพยายามติดต่อสอบถามไปยังเซลล์หลายครั้งเรื่องแผ่นป้ายทะเบียนคือป้ายขาวนะเซลล์อ้างว่ากรมขนส่งยังไม่ส่งมาให้โอ้มันจะอะไรกันนักหนาราคา 30,000 บาทมันต้องมีป้ายขาวแล้วถูกไหมครับ กระทั่งวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาหลานขับรถไปทำงานที่อยุธยาตำรวจทางหลวงจับได้สิเพราะว่าอะไรไปใช้ป้ายปลอมแล้วพยายามอธิบายว่าซื้อรถมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเอกสารซื้อขายถูกต้องกางให้ตำรวจดู แล้วไม่ทราบมาก่อนเลยว่าป้ายดังกล่าวเป็นป้ายปลอม ตำรวจเขาไม่ยอมอ่ะ ตำรวจก็ผมเชื่อว่าตำรวจก็ทำเกินไปนะฮะจับหลานใส่กุญแจมือส่งเข้าห้องขังเลยซะงั้นน่ะที่สภ.พระนครศรีอยุธยาก่อนที่รถนั้นจะถูกยึดไว้แล้วแจ้งว่าหากอยากจะได้รถคืนนั้นต้องหาเงินมาประกันรถออกไปประมาณ 500,000 บาทคุณป้าเขาซื้อรถมาเขาจ่ายเงินแค่ 30,000 เองแล้วค่อยผ่อนน่ะ 500,000 เขาจะหาจากไหน ก็เลยต้องไปกู้เงินมาประกันตัวหลานชาย100,000พอไปถามหาความรับผิดชอบจากเซลล์ที่ขายรถให้กลับถูกปฏิเสธและท้าให้ไปฟ้องครับ
ทำไมหนูเอาป้ายปลอมใส่ให้ป้าทำไม ทำไมไม่เอาป้ายจริงป้ามาออกรถป้ากำเงินมาให้หนูเงินสดเลยนะทำไมเอาทะเบียนปลอมใส่ให้ป้าเขาบอกว่าตอนนั้นป้ายไม่พอเอาไม่พอแล้วทำไมเอาของปลอมทำไมไม่บอกว่าป้ามันยังไม่มีทะเบียนอย่าเพิ่ง ก็บอกป้ามาสิถ้าทะเบียนปลอมป้าจะใส่เหรอรถป้าต้องไปวิ่งงานบนถนนป้านอนร้องไห้มาทุกคืนเลยนะป้าเสียใจนะว่าทำไมป้าหลานป้าทำงานเก็บเงินกว่าจะได้เงินไปดาวน์รถน่ะคิดดูมันยากมันลำบากมันต้องแบกแอร์ขึ้นเนี่ยมันเหนื่อยมันลำบากกว่าจะได้เงินก้อนนี้ไปอ่ะแล้วทำไมศูนย์ทำกับเราแบบนี้ให้ไปฟ้องเขาก็มีทนายเขาเหมือนกันเขาท้าให้ป้าฟ้อง
เนี่ยฮะไปท้าให้ป้าฟ้องเห็นเขา เห็นเขาไม่มีทางสู้ก็พูดออกไปแบบนี้นะครับเราตามกันต่อนะว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไรผู้เสียหายเดินทางไปที่สภ.พระนครศรีอยุธยาซึ่งที่นั่นน่ะเป็นที่ที่ถูกจับแล้วก็เป็นที่ที่ถูกยึดรถเอาไว้เนี่ยนะครับไปให้ปากคำกับตำรวจไปขอความเป็นธรรมป้าบอกว่าป้าไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยอ่ะ คือพูดง่ายๆคือป้าอยากจะทำมาหากินให้หลานได้มีโอกาสทำมาหากินเป็นช่างแอร์แต่ถูกจับเบื้องต้นพันตำรวจเอกอำนวยพันนินน้อยครับผู้กำกับสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยายืนยันบอกว่าตำรวจที่จับกุมทำตามหน้าที่เนื่องจากเป็นความผิดซึ่งหน้าอ๋อเป็นป้ายขาวเขียวรถกระบะรถบรรทุกนะฮะมีการสวมป้ายทะเบียนไม่ถูกกฎหมายส่วนใครผิดจากการสอบปากคำฝั่งผู้เสียหายไม่พบความผิดจากฝั่งผู้เสียหายเตรียมจะเรียกศูนย์รถมาสอบปากคำครับ
จากการ สอบสวนแล้วนะครับ แล้วเอกสารที่ทางญาติเขาเก็บไว้เอามาแสดงเนี่ยเราก็พบว่า มันไม่ได้เกิดความบกพร่องจากตัวของน้องเขา เกิดจากทาง ศูนย์ที่ขายรถอ่ะเอาเอกสารนี้ให้น้องเขามาติดให้เขามาตั้งแต่เขาออกรถ เราก็จะ ดูพิจารณาว่าเขาไม่มีเจตนา นะครับ คือทุกเรื่องเราก็ต้องสอบสวนว่า เจตนาไม่เจตนาเนี่ยก็ต้องมีหลักฐานมาแสดงเหมือนเคสเนี้ยเพราะเราไม่รู้ว่า คนที่เอาไปติดคือใครติดเมื่อไหร่ มันก็ดูที่เจตนา แต่ระหว่างพิสูจน์เจตนาเราก็ต้องมีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
นี่ไม่ใช่อะไรนะ ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าลำเลิกอะไรกันคือถ้ามันไม่เป็นข่าวอ่ะป้าจะเป็นยังไง คุณคิดดู ถ้าไม่เป็นข่าวป้ากับหลานคู่นี้เขาจะเป็นยังไง แต่ผมก็ไม่อยากจะพูดคำนี้เดี๋ยวก็มาบอกว่าสื่อมวลชนก็ชอบพูดแบบนี้ แหมมาทวงบุญคุณบอกไม่เป็นข่าวแล้วไม่ทำงานอ่ะคุณลองดูสิ แล้วถ้าไม่เป็นข่าวเนี่ย เขาจะได้รถคืนไหม เนี่ยครับ แล้วไปยืมมานี่ หนี้สินที่ยืมมาดอกเบี้ยนี่ยังไง แล้วเด็ก เข้าห้องขังไปไม่รู้อยู่กี่คืนมีชดใช้เขาไหม ถูกไหมครับฝากผู้กำกับด้วยนะฮะทีมงานตรวจสอบไปยังศูนย์รถดังกล่าวพูดคุยกับตัวแทนฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของศูนย์รถยนต์เนี่ย เขาก็บอกว่าทราบเรื่องตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม ตั้งแต่ช่วงที่ผู้เสียหายนั้นถูกจับกุมทราบผ่านเซลล์ที่เป็นคนขายรถให้กับผู้เสียหายนั่นแหละโทรมาแจ้งบอกว่าลูกค้าถูกตำรวจจับไปแล้วเพราะว่าทะเบียนปลอม ก็ต่อว่าพนักงานไปพร้อมกับให้ข้อมูลเพื่อให้ชี้แจงในชั้นศาลแล้วปัดบอกว่าตัวเองบริษัทไม่มีส่วนรู้เห็นเลยอ่ะเนี่ยดูสิศูนย์รถยนต์แจ้งว่าทราบเรื่องลูกค้าถูกจับคดีสวมทะเบียนปลอมตั้งแต่ธันวาคมที่ผ่านมาบริษัทตักเตือนพนักงานขายให้เตรียมข้อมูลชี้แจงในชั้นศาลเซลล์ขายรถยอมรับให้ป้ายทะเบียนปลอมไปจริงนี่ไงสารภาพแล้วเนี่ยแล้วปัดเรียกเก็บเงิน 3,000 บาทบริษัทอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานพบเซลล์ไม่ได้เบิกแผ่นป้ายทะเบียนจากบริษัท นี่คือข้อมูลจากตัวแทนฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นสาขาที่ดู เป็นทางการแล้วก็ น่าจะมีฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์มีฝ่ายกฎหมายอย่างเป็นกิจจลักษณะนะฮะเอาอย่างไรก็ตามบริษัทรถยนต์ยี่ห้อดังกล่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดโดยเฉพาะหลักฐานการจ่ายเงินการชำระเงินค่าแผ่นป้ายแดงกับพนักงานขายยืนยันว่าพนักงานขายคนดังกล่าวไม่ได้มีการมาเบิกแผ่นป้ายทะเบียนจากบริษัทอย่างแน่นอน เรื่องนี้ไปว่ากันในชั้นศาลก็แล้วกันนะครับแต่ ฝากนะฮะฝากด้วยครับทุกคนคืนความเป็นธรรมให้กับ ยายหลานหรือป้าหลานคู่นี้ด้วย เขาเป็นคนดี อันนี้จากใจจริงจะพิสูจน์แล้วนะฮะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้